สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ตุ๊กตาอยู่ที่แม่น้ำเวแซเบิร์กเลนนะคะ ประเทศเยอรมนีนะคะ แม่น้ำที่นี่นะคะเป็นแม่น้ำสายเล็กๆนะคะ อยู่ในเมืองโบเดนแวแดนะคะ วันนี้ตุ๊กตาก็จะพาทุกคนนะคะไปชมนะคะบริเวณ ริมน้ำนะคะ แล้วก็ ชมต้น Raps นะคะ ต้น Raps ที่มีสีเหลืองนะคะ คล้ายๆกับกวางตุ้งบ้านเรานะคะ แล้วก็มี บ้านของผู้คนนะคะ ประปรายอยู่บริเวณริมริมน้ำนะคะ สวยงามนะคะทุกคนบ้านก็จะคล้ายๆกันนะคะ แล้วก็เราก็จะพาทุกคนไปชมต้น Raps กันเลยนะคะ แล้วก็บริเวณแถวนี้ด้วยนะคะ
เมืองนี้ก็เป็นเมืองเล็กๆนะคะ ชื่อว่าเมืองโพเลอร์นะคะ ตอนนี้นะคะเส้นทางนะคะกำลังปรับปรุงซ่อมแซมนะคะ ก็จะมีเรือนะคะบริการข้ามฟากนะคะ จากอีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นเฟอร์รี่นะคะ สามารถจุได้ทั้งรถทั้งคนนะคะ เพื่อข้ามฟากนะคะ และอีกอย่างนะคะวิวนะคะของหมู่บ้านนะคะ ก็ไม่ใหญ่มากนะคะ น่าอยู่อบอุ่นนะคะ ที่นี่นะคะจะมีเป็ดและห่านเยอะมากนะคะทุกคน อพยพมาจากไหนไม่รู้นะคะ รู้แต่ว่าที่นี่นะคะไม่มีใครเลี้ยงนะคะ แต่ว่าเขาก็อยู่ของเขานะคะ ทุ่ง Raps นะคะมีทุกที่นะคะทุกคนสามารถดูได้นะคะ วิวมุมสูงนะคะจะเห็นสีเหลืองเต็มไปหมดค่ะทุกคน
ทุกคนคะตรงนี้นะคะจะเป็นที่นั่งสำหรับคนที่มาเที่ยวนะคะจะจะนั่งกินข้าว ชมวิวแล้วก็พักผ่อนได้ที่นี่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะคนไม่เยอะนะคะแล้วก็มีผู้คนมาปรับรายนะคะแล้วก็นั่งเล่นนั่งชมวิวชิลๆตรงนี้ได้ค่ะสั่งอาหารได้นะคะ
แม่น้ำที่นี่นะคะมีความใสสะอาดนะคะ และนะคะเทือกเขานะคะตอนนี้นะคะกำลังเขียวสวยงามมากค่ะทุกคนแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะกำลังเริ่มต้นนะคะที่จะมีความสวยงามนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิค่ะทุกคน คลิปที่แล้วนะคะไม่รู้นะคะว่าหญ้าที่เขียวๆนะคะสวยๆนะคะเขา ปลูกหรือว่ายังไงนะคะ สรุปแล้วเขาปลูกนะคะทุกคนปลูกเพื่อที่จะให้สัตว์ กินช่วง winter time นะคะ ช่วงฤดูหนาวนะคะ
ทุกคนคะตอนนี้นะคะอยู่ที่ทุ่ง Raps แล้วนะคะ ดอกสีเหลืองอลามเต็มทุ่งเลยค่ะทุกคนดูสิคะ ต้น Raps เนี่ยนะคะปกติแล้วเนี่ยเรากินได้นะคะทุกคนตั้งแต่ตอนที่เล็กๆนะคะ
ต้นประมาณนี้นะคะทุกคนกำลังอร่อยเลยนะคะกำลังแตกดอกนะคะ ต้นกำลังอวบๆนะคะ
ตอนที่กำลังจะเริ่มออกดอกนะคะ คือสามารถเอามาทำต้มผัดแกงทอดได้หมดเลยนะคะทุกคนแต่ว่าที่นี่นะคะเขาไม่ได้นิยมกินต้นกันนะคะเขาจะเอาดอกของเขาเนี่ยค่ะดอก Raps เนี่ยนะคะไปสกัดเป็นน้ำมันนะคะน้ำมันที่เราทำกับข้าวนะคะก็คือดอก Raps เนี่ยนะคะจะคล้ายๆกับต้นกวางตุ้งบ้านเรานะคะชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือผักกาดก้านขาวนะคะทุกคนสามารถดูได้เลยนะคะทุกคนสวยงามจริงๆค่ะเหลืองอร่ามเต็มทุ่งเลยค่ะทุกคนดูสิคะ ชอบมากเลยค่ะกลิ่นหอมนะคะทุกคน <sighs> สดชื่นค่ะทุกคนแต่ว่า ไม่แนะนำให้ทุกคนนะคะเข้าไปข้างในนะคะเพราะว่ามียาเยอะค่ะทุกคนเพราะว่าเขาพ่นยาด้วยนะคะ
ความสุขนะคะไม่สามารถเก็บไว้ได้คนเดียวนะคะ จึงแบ่งปันกับทุกคนนะคะหวังว่าทุกคนนะคะจะมีความสุขนะคะที่ได้เห็นอะไรสวยๆงามๆนะคะทำให้นอนหลับฝันดีนะคะ ที่นี่นะคะหมุนเวียนปลูกทุกปีนะคะไม่ได้ปลูกแต่รับนะคะก็จะมีการปลูกข้าวโพดนะคะสำหรับสัตว์ด้วยนะคะ ร่องรอยของรถนะคะรถที่ให้น้ำให้ปุ๋ยให้ยากับต้นรับนะคะ
So.